เมื่อเรากรีด หมดหน้าแรกเราจะขึ้นด้านซ้ายหรือขึ้นด้านขวาดี คลิปนี้หนุ่มทองแดงมีคำตอบสวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแรเตือนครับวันนี้มีคำถามมาอีกแล้วครับผมว่าหลังจากที่เรา กรีดหน้าแรกลงมาแล้วเราจะกรีดด้านขวาหรือเราจะกรีดด้านซ้ายของหน้าเดิมกันดี เพื่อให้น้ำยางออกดี คลิปนี้หนุ่มทองแดงจะมาอธิบายให้พี่น้อง FC หนุ่มทองแดงทุกคนได้ฟังกัน เพราะ หลายๆคนถามเคยก็อ้างแต่กยท.อ้างแต่วิชาการว่าให้เปิดด้านขวา ของหน้าเดิมดีที่สุด แต่มันจะจริงหรือไม่ มาฟังกันดู เรื่องมันก็มีอยู่ว่าถ้าเรากรีดหน้าแรกลงมา สวย กรีดไม่เข้าแก่น กรีด ไม่บาดไม่เข้าแก่นกรีดลงมาสวยดี เรากรีดด้านขวา นั่นคือถูกต้องตามวิชาการเกษตรหรือกยท.การยางแห่งประเทศไทยแนะนำให้เปิดกรีดด้านขวา นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับผมแต่ทำไม หลายๆสวนหรือหลายๆคน มักจะเปิดกรีดด้านซ้าย อันนี้หนุ่มทองแดงขอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความถนัด มันขึ้นอยู่กับความถนัดคือบางคนถนัดซ้ายบางคนถนัดขวาที่จะขึ้น หรือต้นยาง อาจจะไปเบียดกับ หัวปลวก หรือเนิน หรืออะไรก็ได้เราก็จำเป็นต้องเปิดซ้าย หรือจำเป็นต้องเปิดขวาอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ สิ่งที่จริงๆแล้ว เมื่อที่ว่าเราเปิดซ้ายเนี่ยเราเปิดซ้ายของหน้าเดิม มันมีปัญหาอยู่ ที่ว่า เมื่อเปิดซ้าย มักจะเปิดแล้วไม่ยอมปิดหน้าเดิม เปิดหน้าใหม่ด้านซ้ายแล้วดึงจากด้านซ้ายลงมาหน้าเดิม กลายเป็นกรีดสองหน้า เมื่อที่เรากรีดสองหน้าจะเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการไหลหรือยางออกที่เยอะเกิน เมื่อยางออกที่เยอะเกินแน่นอนว่าต้นยางต้นนั้นจะโทรม มันจะส่งผลในระยะยาว มันจะส่งผลทำให้ยางต้นนั้นเกิดสภาวะตายนึ่งหรือเปลือกแห้งได้ในอนาคต5 ปี 6 ปี 7 ปีไป นั่นแหละครับผมบางต้นมันก็เกิดเหตุเลย เกิดเหตุตรงไหนเกิดเหตุตรงที่ว่า เมื่อที่หยุด หน้าเดิม ด้านซ้ายที่ไปเปิดกรีดเนี่ยมันแห้งไปเลย มันส่ออาการณบัดนั้นเลยก็มี เราถึงแนะนำให้เปิดด้านขวา ด้านขวา ให้มันหมดเรื่องหมดราวแล้วก็ปิดหน้าเดิมปิดหน้าเดิมแล้วก็เปิดด้านขวา แต่มันก็มี พวกหัวหมออีก เปิดด้านขวาจริง แต่หน้าเดิมไม่ปิดกรีดเอาถ้วยอื่นมารับอีก นั่นแหละครับผมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราอย่าเปิดกรีดสองหน้า เลือกหน้าใดหน้าหนึ่ง ถ้า หน้าเดิมไม่หมดเราก็ไม่เปิดกรีดใหม่ แต่เมื่อเราเปิดกรีดใหม่ เราก็ต้องกรีดหน้าใหม่ ปิดหน้าเก่าแม้นว่ายางจะออกน้อยในหน้าใหม่หน้าซ้ายหรือหน้าขวา ยางมันจะออกน้อยแต่มันจะออกด้วยความเข้มข้นมันออกด้วย เปอร์เซ็นต์น้ำยางที่ดี มันจะชดเชยกับน้ำยางที่ออกเยอะด้านล่างแต่น้ำเลี้ยงเยอะ นั่นแหละครับผม ถึงทีนี้ ถามอีกว่า ถ้าเปิดด้านซ้าย ถ้าเปิดด้านซ้าย ยาง จะออกเยอะหรือออกน้อยกว่าด้านขวา มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าหน้าแรกของพี่น้องถ้าหน้าแรกของพี่น้องกรีดไม่บาดไม่เข้าแก่น จะเปิดด้านซ้ายหรือเปิดด้านขวา มันจะออกเท่าเท่ากัน มันจะไหลดีเหมือนเหมือนกัน เพราะไอ้หน้าที่เราเปิดหน้าแรกกรีดหน้าแรก มันไม่เกิดการเสียหาย แต่มันมีแต่ทุกเรื่อง แต่ถ้าหน้าแรกของพี่น้อง กรีดเข้าแก่น กรีดบาด มีตุ่มตาเยอะ เห็นเนื้อไม้เยอะ กรีดด้านซ้าย ถือว่าผิด เพราะท่อน้ำยางมันจะขาดตอน มันจะได้ท่อน้ำยางที่ลงมาจากด้านบนอย่างเดียว ที่มาจากด้านข้างมันจะไม่ได้ มันถึงทำให้ยางออกน้อยแต่ถ้าพี่น้องเปิดด้านขวา ยางที่วนมาจากด้านขวามันจะได้ทั้งหมด ลงมาจากข้างบนเราจะได้ทั้งหมดยางก็เลยออกดีกว่าแต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า ไอ้คนส่วนใหญ่จะเปิดหน้าซ้ายเพื่อต้องการดึงหน้าซ้ายข้างบนลงมาหน้าเดิมนี่แหละคือปัญหาหยุด การกระทำนี้ไป ถ้าเราหยุดการกระทำนี้ไปยางตายนึ่งก็จะน้อยลง มันจะหมดปัญหาของการตายนึ่งไปได้อีกกรณีหนึ่ง และกรณีอีกอย่างหนึ่งคือ เสียดายเมื่อหน้ากำลังจะหมดเนี่ย เท้าช้าง เมื่อหน้ากำลังไปถึงเท้าช้างเนี่ยยางมันจะออกดี เมื่อยางออกดีเนี่ยแต่มันจะออกด้วยน้ำเลี้ยงมันจะออกด้วยอะไรก็ตามแต่มันจะออกดี พี่น้องบางคนยอม ที่จะขุดดินยอมที่จะหาอะไรมาตั้งเพื่อจะรับน้ำยาง ตรงนั้นก็ผิดครับผม ตรงนั้นเราพยายามอย่าให้ถึงเท้าช้างเว้นไว้สัก2 นิ้วหรือเว้นไว้สักคืบเว้นไว้สักเท่าไหร่ก็ได้ ก็ยิ่งดีครับผมเพราะตรงนั้นเป็นช่วงต่อของพารา ยางพาราเม็ดพันธุ์ และก็ตา600ตา251ตา3001ก็แล้วแต่ที่เรากรีดอยู่ด้านบน นั่นมันเป็นช่วงรอยต่อ ช่วงนั้นมันอาจจะเกิดการเสียหายได้ นี่แหละครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ยางตายนึ่งเพราะว่าถ้าว่าเรากรีดตรงเท้าช้างเนี่ยมันจะเกิดการอ่อนแอและก็มันอยู่ใกล้บริเวณดินสามารถเชื้อโรคเชื้อราเข้าสู่หน้ายางตรงนี้ได้ดี ถึงทีนี้ทำให้ยางมันติดโรคเมื่อติดโรคเนี่ยมันจะเกิดพวก โรคไฟทอปเชื้อราที่ทำให้รากเน่าโคนเน่าเมื่อรากเน่าโคนเน่าบางครั้งเราไม่เห็น ไอ้ปลวกตัวดีเนี่ยมันจะกัดกินไอ้พวกรากที่มันเสียหายเนี่ย ทำให้ไม่สามารถ ออกใหม่มาซ่อมแซมได้ เผลอๆยืนต้นตายครับผมนั่นแหละกรณีมันมีรายละเอียดปลีกย่อย สรุปคือ เปิดด้านซ้ายหรือเปิดด้านขวาก็ได้ เมื่อที่ท่านกรีดหน้าแรกสวย กรีดไม่ถึงแก่นกรีดไม่บาด แต่ถ้าท่านกรีดบาดกรีดเข้าแก่น ให้เปิดด้านขวา ดีที่สุด ถ้าท่านกรีดไม่บาด เปิดด้านซ้ายก็ได้ แต่สิ่งสำคัญกรีดหน้าเดียวพอกรีดหน้าเดียวพอ หน้าล่างอย่าไปเสียได้กรีดหน้าเดียวพอเฉพาะด้านบน แล้วก็อย่าเปิดให้สูงเกินไปในเปลือกแรก ให้สูงกว่า รอยเปิดกรีดหน้าแรกประมาณ1คืบก็เกินพอ นั่นแหละครับผม นี่ก็คือสิ่งที่หนุ่มทองแดงจะมาบอกในค่ำคืนนี้ ว่าเปิดด้านซ้ายหรือเปิดด้านขวาถ้าหน้าแรกสวยยางมันออกเท่ากัน แต่ถ้าหน้าแรกเละ เปิดด้านขวาดีกว่า พี่น้องเข้าใจนะ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจคอมเมนต์มาใหม่เดี๋ยวหนุ่มทองแดงจะพาไปดูที่ต้นยางและจะอธิบายให้เข้าใจกว่านี้แต่วันนี้มาอธิบายก่อนเพราะพี่บ่าวคนนี้แหละ แกถามมาว่าเห็นเขาอ้างแต่จะพวกวิชาการแต่ว่าเขาไม่ได้อธิบายรายละเอียดและประสบการณ์เหมือนหนุ่มทองแดงเอามาเล่าให้ฟัง เพราะส่วนใหญ่หนุ่มทองแดงจะไปเจอ ลูกจ้างนะ หนุ่มทองแดงไม่ได้บูลลี่นะ ไอ้คนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเปิดด้านซ้าย เพราะต้องการเอาไว้หน้าบนเนี่ยลงหน้าล่างถึงทีนี้ยางจะเท่ากับ กรีดสองหน้า เมื่อที่กรีดสองหน้าเนี่ย ยางมันตายนึ่งหมดเลยยางมันงดมันโทรมมันไม่ออก แม้นว่าไปขึ้นหน้าใหม่แล้วไปใส่ปุ๋ยยางก็ไม่ออกเพราะเขาเรียกว่ายางมันทด ภาษาใต้เขาเรียกยางมันทดคือมันโทรมนั่นเองครับผม นั่นแหละครับผม แต่ถ้าว่าคนที่รักต้นยางเนี่ยเปิดหน้าขวาปิดหน้าเดิมไปแล้วก็คือจบมันก็จบมันก็จะสวยดีหน้ายางจะสวยดี นั่นแหละพี่น้อง ประสบการณ์ และวิชาการจะต้องควบคู่กันไปครับผมการกระทำและความคิด จะต้อง ไปด้วยกันได้นี่แหละครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือนฝากพี่น้องไว้นะครับผมเปิดด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ด้านหน้าเดิมสวย โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยน้ำข้นขี้ม้าพาราไวท์ท่าเหนือร่องกรีด3 นิ้ว มีดกรีดยางทีจุดจุดหนุ่มทองแดงมีมีดกลางมีดใหญ่และมีดแมคโครเลือกใช้ได้ตามความถนัดคมกริบพร้อมกรีดทุกเล่ม ประกบมีดกันแกนโอท็อปหนุ่มทองแดงกรีดง่ายกรีดเร็วขึ้นมือใหม่กรีดได้มือเก่ายิ่งกรีดดี
ช่วยมันแมงปองยุงหมดแมงสัตว์กระต่อยคนตัดยางมองน้ำเด็บปิด เหมือนกันให้ทันทีก้องดีต้องบอกต่อสำหรับคนตัดยางทุกคน